สำหรับมะละกอที่เป็นเชื้อรานะครับ ทุกคน ก็มีหลายวิธีนะครับการป้องกันนะครับ บางสวนก็ใช้เกลือนะครับ เกลือแกงนี่แหละครับ เอามาโรย รอบต้นก็ได้นะครับ หรือ เอาผสมน้ำนะครับ เอาน้ำสัก สิบลิตรเนี่ยนะครับ เกลือแกงนะครับ สักสองกำมือนะครับ แล้วก็คนๆแล้วก็มารด รอบต้นนี่ครับ หรือจะใช้เป็นยาฆ่าป้องกันเชื้อราก็ได้นะครับ ทุกคนก็คือแมนคอนเซปหรือแอนทาโคนะครับ ไตโคโดมาก็ได้นะครับ ทุกคน โดโรไมต์ก็ได้นะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพาทุกคนเดิน ดูต้นมะละกอนะครับ ที่เราปลูกไว้ในสวนนี่นะครับ ประมาณสักยี่สิบกว่าต้นนะครับ อ่าผลปรากฏว่า มะละกอเป็นใบ เป็นใบเหลืองนะครับ แล้วก็ ยอดเขาแค่แก่นนะครับ ไม่โตนะครับ ซึ่งผมก็ ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง ต้นมะละกออะไรมากมายนะครับ เพราะยังไม่เคยปลูกนะครับ อ่าซึ่งปลูกตอนแรกเนี่ยนะครับ ต้นมะละกอที่ปลูกเนี่ยนะมันก็ปกตินะครับ ใบเขาก็เขียวแล้วก็ยอดโตนะครับ แต่ในช่วงที่ฝนตกนี่นะครับ ติดต่อกันทำให้ดินตรงโคนนี่นะครับ มีความชื้นนะครับ ซึ่งซึ่งเราก็ได้ ยกดินขึ้นเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ไม่ยกนะครับ มันมีความชื้นนะครับ แต่ไม่มีน้ำขังนะครับ ต้นมะละกอทั้งหมดนี่นะครับ ก็ ก็จากอย่างที่เห็นนะครับ ก็เป็นสีเหลืองนะครับ เป็นใบเหลืองแล้วก็ยอดแค่แกลนนะครับ โอเคเรา ผมจะพาทุกคนมาเดินเดินไปดูด้วยกันนะครับ ใบ เหลืองก้านเหลืองนะครับ ยอดแคระแก่นนะครับ ทุกคน ไม่โตเลยนะครับ อ่าผมได้ เข้าไปศึกษานะครับ แต่ละช่องนะครับที่ ที่เขาทำสวนมะละกอนะครับ ทุกคน ก็ไปดูหลายสวนเหมือนกันนะครับ เขาก็มีวิธีแก้ไข แต่ละสวนก็ไม่ไม่เหมือนกันนะครับ บางสวนนะครับก็ บอกวิธีแก้ไขมานะครับ มะละกอที่เป็นใบเหลือง ยอดไม่ไม่โตนี่นะครับ เขาบอกว่า ให้เอาเกลือนี่นะครับ เกลือเค็มนี่แหละ เกลือ ที่เราใช้ปรุงอาหารนี่นะครับ เอามาโรยนะครับ เอามาโรย รอบต้นนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามะละกอที่เป็น ใบเหลือง แคระแกร็นนี่นะครับเกิดจากเชื้อรานะครับทุกคน เกิดจากเชื้อรา และบางคนก็ ให้ เอาโดโลไมต์นะครับ เอาโดโลไมต์ โรยรอบต้นรากของมะละกอเนี่ยนะครับ โดโลไมต์ก็น่าจะเป็นฆ่าเชื้อราในดินนะครับ และปรับสภาพดินด้วยนะครับ นี่นะครับ ซึ่งมะละกอ ที่เป็นใบเหลืองนี่นะครับ ก็เกิดจาก ที่ไปศึกษามานะครับทุกคน เกิดจากเชื้อรานะครับเชื้อราในดินนะครับ เชื้อราไปทำร้ายรากของต้นมะละกอนะครับ ทำให้ต้นมะละกอ อ่ารากของมะละกอเสียหายแล้วก็ ไม่สามารถที่จะ อ่าเดินหาธาตุธาตุสารอาหารได้นะครับก็ทำให้ ใบ ใบมะละกอนี่เป็นสีเหลืองแล้วก็ ยอดแค่แกร่นนะครับ การ กำจัดหรือการป้องกันการ ฆ่าเชื้อรานะครับ มันก็มีหลายวิธีเหมือนกันนะถ้าเรารู้ปัญหาของ ของเชื้อเชื้อโรคแล้วนะครับเชื้อของโรคของมะละกอแล้วนะครับ อย่างที่เขาบอกว่าเป็นเชื้อราเนี่ยนะครับ มันก็มีตัวยา สำหรับมะละกอที่เป็นเชื้อรานะครับทุกคน ก็มีหลายวิธีนะครับการป้องกันนะครับ บางสวนก็ใช้เกลือนะครับ เกลือแกงนี่แหละครับเอามาโรย รอบต้นก็ได้นะครับหรือ เอาผสมน้ำนะครับเอาน้ำสัก สิบลิตรเนี่ยนะครับ เกลือแกงนะครับสักสองกำมือนะครับ แล้วก็คนๆแล้วก็มารด รอบต้นนะครับ หรือจะใช้เป็นยาฆ่าป้องกันเชื้อราก็ได้นะครับทุกคนก็คือแมนคอนเซปหรือแอนทาโคนะครับ ไตโคโดมาก็ได้นะครับทุกคน โดโลไมต์ก็ได้นะครับ ส่วนที่ผมแก้ไขอยู่นะครับที่นำมาใช้ก็เป็นไตเอ่อ โดโลไมต์นะครับ เอามาโรยรอบต้นนะครับโดโลไมต์ก็ก็ ป้องกันเชื้อรานะครับในดินนะครับ แล้วก็ปรับสภาพดินด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ แมนโคเซปนะครับยาป้องกันเชื้อรานะครับมาฉีดอีกทีหนึ่งนะครับ ที่ที่ที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ ทุกคนที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ ก็ฉีดไปแล้วได้สองวันนะครับ มันจะได้ผลหรือไม่ได้ผลนะครับ ต้องมาติดตามอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งช่วงหน้าฝนนะครับ <coughs> ดินก็จะมีความชื้นนะครับก็จะทำให้เกิดเชื้อราได้นะครับทุกคน เราก็ลอง ใช้ตาม อาการของโรคของเขานะครับคือเชื้อรานะครับ ถ้าเชื้อราเราก็ใช้ ยาป้องกันเชื้อรานะครับ ระยะการฉีดนะครับ ในช่วงที่มะละกอ เขาเป็นใบเหลืองโรคเชื้อรา ตอนนี้นะครับที่ยังไม่ฟื้นนะครับ เราก็จะฉีดสามวันนะครับสามวันเอามาฉีดทีหนึ่งนะครับ สามวันฉีดทีหนึ่งนะครับทุกคน ก็มาติดตาม ผลงานกันนะครับ อ่าสัก สองอาทิตย์นะครับสักสองอาทิตย์ว่ามันจะ ได้ผลไหมนะครับมันจะฟื้นขึ้นมาหรือเปล่านะครับ เมื่อมะละกอที่มันเป็นนี่นะครับ ก็ลองทำตามขั้นตอนดูนะครับทุกคน แล้วก็จะนำมา ทำคลิปขึ้นมาอีกนะครับ หลังจากที่เราทำไปฉีดพ่นไปสัก อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ ก็จะมาติดตาม ผลงานว่ามันใช้ได้จริงไหมนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะก็ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับถ้าใครมีความคิดเห็น ที่ปลูกมะละกออยู่นะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับทุกคน คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ แบ่งปันกันนะครับ อันนี้มือใหม่อยู่สำหรับปลูกมะละกอนะครับ ก็สามารถที่จะแบ่งปัน แสดงความคิดเห็นได้นะครับแบ่งปันความรู้ให้กันและกันนะครับทุกคน ตอนนี้ก็หกโมงนะครับหกโมงเย็นนะครับ เรไรก็ร้องอยู่แล้วนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับทุกคน อ่าเดี๋ยวผมจะ มาติดตามผมผลงาน อีกสักสองอาทิตย์นะครับก็จะนำมา ทำคลิปอีกทีหนึ่งว่ามันประสบความสำเร็จไหม เราใช้ยาป้องกันเชื้อรานี่นะครับเป็นโดโรไมต์นะครับกับ แมนโคเซปนะครับ อ่าจะฉีด สามวันฉีดที่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับผม